สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมสวนตอนเช้ากันนะคะ นี่เลยนะคะเช้านี้นะคะ มงหมัดก็บานเต็มที่แล้วนะคะ เอ่อมงหมาดนะคะก็บานทนอยู่นะคะทุกคน ออกดอกดกด้วยนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ บางคนบอกว่าหอมแรงส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะทุกคนนี่ อันนี้คือบานเต็มที่กับเพิ่งจะบานนะคะ อันนี้ก็กำลังบานค่ะทุกคน และก็ คอตทูเนตนะคะ หรือคอตตูเนตนะคะ เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยนะคะ ดอกทรงถ้วยขนาดเล็กนะคะ เอ่อประมาณขนาดกลางได้นะคะทุกคน ดอกดกมากตอนนี้นะคะ ที่นับดอกตูมด้วยก็จะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ดอกนะคะ เพราะว่าพอต้นเขาโตแล้วเขาจะออกดอกเป็นพวงนะคะ ทุกคน กลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าบานไม่ค่อยทนนะคะ บานประมาณ หนึ่งถึงสองวันนะคะ
มาเบิ่งเขาถ่ายกุหลาบผีตัวย
แล้วถ้ายิ่งมีแดดนะคะ เขาก็จะโรย เร็วมากๆนะคะ แต่ว่า ออกดอกเก่งมากนะคะ รอบดอกมาไวนะคะ อันนี้ที่เห็นตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือเพิ่งย้ายมานะคะ เราตัดหญ้าที่สวนนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เอาเข้าที่นะคะ ทุกคน ก็เลยจะตั้งแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ฟอร์มใหญ่มากนะคะ คอตูเนตนะคะ เลี้ยงมาได้ประมาณ สี่เดือนได้แล้วมั้งคะ นี่ กุหลาบที่สวนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ
ขี้ไผคนละสี
ฝนตกนะคะจะ เป็นใบจุดนะคะ ทุกคนหลายต้นมากๆ
ขี้ไผคนละสี
ต้องคอยเก็บออกทุกวัน บางต้นนะคะ เขาเป็นเยอะมากลามไปนะคะ ก็เกือบจะไม่มีใบเลยนะคะ ทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เขาแตกใบใหม่ที่สวยกว่าเดิมออกมานะคะ ต้นนี้นะคะไม่ทราบสายพันธุ์นะคะ
กูฮ้องมาแปลง
ก็กำลังออกดอกเหมือนกัน
กูฮ้องมาแปลงบอกว่าอาบแล้วก็ป๊าป๊าเมื่อคืนนี้
ตัวนี้นะคะชัวเอมานูเอลนะคะที่เคยลงคลิปไปนะคะ ตอนนี้ต้นโตมากแล้วนะคะ ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ ที่โตขึ้นมานี่คือ น่าจะกิ่งกระโดงใหม่นะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้ก็น่าจะออกดอกในกิ่งกระโดงนี้แน่นอนนะคะ และอันนี้มงหมาดอีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นกระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ เอาใส่กระถาง สิบห้า นิ้วประมาณ เดือนหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ กระถาง สิบห้า นิ้วนะคะ เราซื้อมาไซส์ถุงขาวนะคะ แล้วก็มาใส่กระถางใหญ่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะทุกคน พิลาเทียรี่ กุหลาบสีส้มนะคะ กุหลาบสีส้ม ดอกลายนะคะ เราเลี้ยงมาประมาณ เกือบจะปีหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ออกดอกเลย แล้วก็ใบเขาชอบเป็นจุด นี่เลยค่ะทุกคน ตัวสวย ตัวสวยงามของสวนนะคะ จูรี่แอนดรูนะคะ ทุกคนชอบมากๆนะคะ รอบดอกเขาจะ กลางๆนะคะ ไม่เร็วเกินไป ไม่ช้าเกินไปนะคะ อันนี้คือซุ้มที่เราทำไว้รอบที่แล้วนะคะ แต่ว่า น่าจะเล็กไปนะคะ ก็จะ ว่างๆก็จะเอาน้องมาทำใหม่นะคะ ให้สูงโตกว่าเดิมนะคะ ทุกคน เพราะว่าเขาเลื้อยไปเรื่อยแล้วเห็นไหมคะทุกคนต้นเขาโตนะคะ นี่เวลาเขาออกดอกเขาจะออกพร้อมกันนะคะ สองสามกิ่งเขาจะออกพร้อมกัน กลิ่นหอมนะคะ ทรงถ้วยดอกก็ใหญ่อยู่นะคะทุกคน และตัวนี้เหมือนกันนะคะ ขึ้นชื่อความหอมมากๆนะคะ ในสวนเดินผ่านไม่ได้ดมนะคะ ทุกคนก็ได้กลิ่นนะคะ ตัวนี้ นินไดมอนด์นะคะ เป็นกุหลาบ เอ่อ ดอกลายสองสีทูโทนนะคะ เอ่อ เป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะคะ แต่ว่าโตช้านิดนึงนะคะ ทุกคน โตช้านิดนึง อันนี้คือดอกหอมมากๆ ขึ้นชื่อเรื่องความหอมมากๆ นี่ ทรงก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ได้มาจากร้านขายกุหลาบนะคะ แต่ไม่ ไม่ทราบสายพันธุ์นะคะ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ เป็นกุหลาบทรงถ้วยดอกสีส้มนะคะ ทรงคล้ายดอกบัวค่ะทุกคน กลิ่นหอม หอม หอมแบบฟรุตตี้ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นกุหลาบมินิของเรานะคะ ก็คือกุหลาบแม่มด หรือว่ากุหลาบวิ วิชาร์ต วิสาดประมาณนี้ค่ะ เป็นใบจุดดำแบบนี้เหมือนกันนะคะทุกคน ว่าจะตัดแต่งน้องแต่ว่ายอดน้องเยอะมากๆ แต่ว่าน่าจะเด็ดหัวดอกออกอยู่นะคะ เด็ดหัวดอกออก อ่า ตัวนี้นะคะ เอ่อ อะไรนะ เรดบาคาร่านะคะ ทุกบ้านต้องมีเลยตัวนี้บานทนและดอกใหญ่มากๆ เป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ และตัวนี้ใบสวยที่สุดในสวนแล้วค่ะทุกคน ใบเงาเขียวมาก เอ่อ Rock and Roll นะคะ แต่ว่าดอกนี้เหมือนเขาจะโดนแมลงโดนหนอนค่ะทุกคน แต่ช่อ อันนี้ออกเป็นช่อเลยนะคะ เหมือนกิ่งเขาแข็งแรงแล้วเขาออกเป็นช่อให้เราเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแมนต้านะคะทุกคน เราเพิ่งซื้อไซส์ ไซส์เล็กไซส์มินิมาเลยประมาณ เอามาปลูกเองได้ประมาณสองเดือนนะคะ ก็ออกดอกรอบที่สอง แต่ว่าเราน่าจะไม่เอาไว้นะคะ เราจะ หักทิ้งนะคะทุกคน เพราะว่า เหมือนเขาเป็น อะไรอะ เหมือนเขาเป็นเพลี้ยนะคะ ตัวนี้นะคะ ฟาบิโอล่านะคะทุกคน ฟาบิโอล่าดอกพวงนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าเขาออกดอกเป็น เป็นพวงเป็นช่อนะคะทุกคน สวยสีชมพูเป็นดอกเล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้พิลาทีเรลี่นะคะ กำลังออกดอกดอกแรกเลยตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ เกือบจะทุกต้นเลยที่ใบเหลืองใบเป็นโรคนะคะ ทุกคนก็คอยเด็ดออกเอานะคะ สำหรับวันนี้พามาชมแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ